สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการที่จะยืมตัวพูลิซิชนะครับจากเชลซีนั่นเอง The Athletic นะครับรายงานว่าแมนยูนะครับตกเป็นข่าวในการพิจารณาคว้าตัวพูลิซิชนั่นเอง ตามรายงาน The Athletic นะครับรายงานว่าพูลิซิชครับไม่สามารถรักษาตำแหน่งตัวจริงได้อย่างสม่ำเสมอในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเอง โดยสถิติกับเชลซีนะครับสำหรับพูลิซิชนะครับทำได้ 8 ประตูแล้วก็ 5 แอสซิสต์นะครับ The Athletic นะครับได้ระบุว่ามีทีมอย่างนิวคาสเซิลนะครับรวมไปถึงยูเวนตุสแล้วก็แอตมาดริด ได้เดินหน้าทาบทามพูลิซิชนะครับก่อนหน้านี้แล้ว โดยเชลซีนะครับทุ่มเงินมหาศาลในการคว้าตัวพูลิซิชถึง 58 ล้านปอนด์เลยทีเดียวจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับพูลิซิชครับแนวรุกวัย 23 ปีของเชลซีนะครับยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยากมากในการเล่นที่ถิ่นลอนดอนนะครับ เนื่องจากเจ้าตัวไม่ได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดสักเท่าไหร่นะครับโดยปีกความเร็วสูงรายนี้นะครับย้ายมาร่วมทัพเชลซีในปี 2019 นะครับโดยเขาถูกเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นค่อนข้างบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือว่าจะเป็นวิงแบ็กนะครับโดย 2 เกมล่าสุดบนพรีเมียร์ลีกนะครับเขาตกเป็นตัวสำรองนะครับ เชลซีนะครับพร้อมที่จะปล่อยแข้งรายนี้ให้กับสโมสรที่สนใจนะครับหนึ่งในนั้นก็คือแมนยูนะครับ ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย